จับไม้สั้นไม้ยาว สวัสดีค่ะ มาค่ะ ป่ามาหาหมูกิน ตอนตี 2เกือบตี 3นะคะ กลิ่น สุดยอด อบอวลมาก มาม่ารสกะเพราแซ่บแห้งนะ วันนี้ตื่นมากินได้ วันนี้มีพลัง พลังวิเศษ อันนี้เป็นหน่อไม้ค่ะ มาค่ะ หาแนวกินมากินพร้อมกัน ให้น้อยเกินไปอะ กระเทียมเจียว ก้มใกล้กล้องไปนะคะ ปูอัด เอาปูอัดมาเตรียมไว้สามแท่งนะ แท่งสั้นๆ ปูอัดน่ะเนาะ แล้วทีนี้โดนมีคนเอาไปกินคู่หนึ่ง นี่หั่นไว้แบบนี้หกอันนะ เหลือสี่อัน แล้วทีนี้ ตอนจะทำเนี่ยก็เลย ดึงตู้เย็นออกมานะคะเพื่อที่จะเอาปูอัดมาเสริมอีก ปรากฏว่า หายไปทั้งซองเลย เมื่อวานตอนที่เตรียมเหลือเต็มซองนะฮะ กินเอาพลังค่ะ เดี๋ยว ออกไปข้างนอกไปทำงาน ความหวังของหมู่บ้าน ต้องไปทำงาน กินไปใกล้หมดจานแล้ว ลืมกดวิดีโอนะ จะบอกว่าดีใจ กับ ทุกๆความหวังนะคะที่มีความหวังใหม่ มีความหวังได้เกิดขึ้น ในบ้านเรา รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างไหมคะ ตัวปันเนี่ย หลังจากรู้ผลยังรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยนะ เสื้อผ้าที่ใส่อยู่นี้ ไม่ได้ใส่มาเป็นปีแล้ว เมื่อวานนี้เลิกงานมา รีดเสื้อผ้าไป4ตัวนะ เป็นเสื้อผ้าที่แบบ ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันไม่ได้รีด เมื่อวานรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย โอ้กินลูกโดดไป ลูกโดดแต่เช้าเลย คนที่เขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นความหวังของหลายๆคนเขาจะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะเนาะ ความหวังของประเทศ ความหวังของหลายๆคน ของปันในความหวังของหมู่บ้านเล็กๆ ปาไปเบิ่งประวัติเพิ่นเนาะค่ะ นายกใหม่ ว่าที่นะคะ เป็นอ้ายปา อายุแก่กว่าปา เกิดก่อนปาปีหนึ่ง เกิดเดือนเดียวกันเลยค่ะ เพิ่นได้เป็นผู้นำประเทศแล้ว คนเฮาเนาะค่ะ เกิดมามีบทบาทและหน้าที่ในสังคมและบนโลกแตกต่างกันไป เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นนะคะ เราก็เกิดมาเพื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ นึกถึงถ้วยเกาหลี เวลาเขากินอาหารเกาหลีเขามีถ้วย ของเราใช้มือ ช่วงหลังมาเนี่ยปาบ่ได้ลุกกินอาหารบ่ได้ลุกเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ เพราะว่าปานอนค่ะ นอนเยอะมากจนนาฬิกาปลุกตี 3:30เนาะค่ะ ถึงได้ตื่น แต่วันนี้บอกแล้วพลังเยอะนะคะ พลังไม่รู้มาจากไหนบ้าง แบบว่าได้ตื่นตั้งแต่ตี 1:30นะคะ วันนี้ตอนนี้ตี 2เกือบตี 3แล้ว ตื่นไวขยันรีดผ้า ตั้งแต่เมื่อวาน กินมาหมดแล้วค่ะ พริกนี่กินไม่ได้ตั้งแต่เช้าอ่ะ เอาไปชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำร้อน ชาไทย ไทยที ปาเว้าเสียงดังบ่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนนอนอยู่ ตื่นขึ้นมาผัดอาหาร แล้วชุดนี้ก็จะไปทำงาน แต่หลังเลิกงานสามารถอาบน้ำได้นะคะ ที่ทำงานก็ถ้าจะไปไหนก็อาบน้ำได้ อาบน้ำล้างหัวนะคะ <laughs> ผัดกะเพราไป ไปอิ่มแล้วไหมคะ กินประมาณนึงแล้ว แล้วก็ช่วงที่กินช่วงนั้นก็ลืมกดอัดวิดีโอนะฮะ กินกินไป เอ้า ตัวเลขไม่เดินไปไหนเลย เผ็ดกับร้อน ค่ะ ก็ดีใจนำคนไทยเนาะค่ะ ที่มีความหวังให้เราได้แบบว่า มีหวังขึ้นมา ในครั้งนี้นะคะ ได้นายกที่แบบว่าหนุ่มแล้วก็หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมากๆนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบดอกไม้บานที่เมืองไทยเลยนะคะ ก็เป็นความหวังกับคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็คนรุ่นเราอาจจะรู้สึกแบบว่ามีความแบบเซฟขึ้นมา มีความแบบว่าอุ่นใจขึ้นมาเนาะค่ะ กะลุ้นผลงานเพิ่น ให้กำลังใจผลงานเพิ่นเนาะค่ะ ที่จะมีสู่ประเทศบ้านเราเนาะ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับการมาเป็นเพื่อนกัน การมาเป็นหนึ่งวิวให้นะคะ ในคลิปที่ผ่านๆ มานะคะ เป็น 200 วิวไหมคะ ลางเทื่อแบบว่าปาคิดว่า 100 วิวนี่ก็เยอะมากแล้วสำหรับช่องปาเนาะค่ะ 200 วิวนี่ยิ่งเยอะขึ้นมา ปากะบ่รู้ในสิ่งที่แบบว่าคนดูเบิ่งนี่ได้อิหยังเนาะค่ะ ปาคิดเสมอว่าอยากให้คนดูได้ดูอะไรที่ดีๆ ที่ดีต่อใจเนาะค่ะ เพราะว่าบางทีการที่เราเจออะไรมาในชีวิตเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาที่จะเจอ จะเห็นเนาะค่ะ แล้วก็ ถ้าเราสามารถ เลือกเบิ่งหยังได้อะที่มันดีต่อใจให้เลือกเบิ่งเนาะค่ะไม่ใช่ว่าจำเป็นที่ว่า เป็นช่องปลาเนาะค่ะช่องปลา เป็นอะไรที่แบบช้าๆไปเรื่อยๆเป็นวิถีของปลาที่แบบ ไม่ว่าจะกินอาหาร มาหาเพื่อนกินเฉยๆนะคะหรือว่าไปปั่นจักรยาน พาเพื่อนออกไปดูในสิ่งที่เราเห็นนะคะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวอะไรอย่างนี้นะคะคือมันเป็นวิถีที่เรียบๆของปลานะคะ บางทีการที่มีวิวขึ้น 70-80 วิวเราก็ไม่รู้ว่าคนดูเข้ามาดู มันจะ จำเจหรือเปล่าน่าเบื่อหรือเปล่าเนาะค่ะแต่จังไหนกะ เลือกเบิ่งนะคะ ในช่องที่เป็น พลังให้เราในทางใดทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ แม้ว่าบางทีจะเป็นความสุขอยู่บนความทุกข์ของตัวเองนะคะแต่ไม่ใช่ความสุขที่อยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ บางที่ก็คิดนำผู้เบิ่งอยู่นะคะว่า เฮาได้อีหยังเฮาให้อีหยังไปแต่ว่าช่องปลาจะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะปลาบ่อยากให้ทุกคนแบบว่า ดูอะไรแล้วรู้สึกว่า15นาที20นาทีคลิปปลาบางที30นาที ดูจบแล้วได้อะไรเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละเพราะว่าปาเป็นคนหนึ่งที่อยากใช้เวลาที่แบบ ไม่อยู่กับอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เสียไปแล้วได้อะไรเนาะค่ะ อายุหลายแล้วบ่อยากอยู่หม้องใดที่แบบว่า เราทำแล้วเราได้อะไรเนาะค่ะ เวลาเนี้ยเหลือหน่อยลงแล้วค่ะ นั่นแหละก็อยากทำอะไรให้ที่แบบว่า มีอะไรที่ดีต่อใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ